สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำโปรโมชั่นเสริมสำหรับท่านที่ใช้ซิม ดีแทค ในระบบเติมเงินกันอยู่นะครับซึ่ง โปรโมชั่นตัวนี้นะครับก็เป็นโปรโมชั่นที่ใช้ในการโทรในเครือข่าย ดีแทค ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งมีอายุการใช้งาน เจ็ด วันนะครับเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับชื่อโปรโมชั่นว่า โปรดีแทค โทรไม่อั้นเบอร์ ดีแทค ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน เจ็ด วันนะครับเพียงแค่ ห้าสิบ บาทนะครับก็ใช้ในการโทรในเครือข่ายของ ดีแทค ได้ไม่อั้นเลยนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งการโทรในแต่ละครั้งนั้นจะต้องจำกัดไม่เกิน หกสิบ นาทีนะครับถ้าเกิดเกิน หกสิบ นาทีส่วนที่เกินจะต้องจ่ายนาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะโทรครั้งหนึ่งไม่เกิน หกสิบ นาทีนะครับหลังจากนั้นวางสายแล้วก็กดโทรใหม่ได้นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็อย่างเช่นโทรสัก ห้าสิบ นาทีวางสายแล้วโทรใหม่โทรสัก ห้าสิบห้า นาทีวางสายแล้วก็โทรใหม่นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องจ่ายส่วนเกินนะครับ เพียงแค่ ห้าสิบ บาทนะครับใช้ได้ เจ็ด วัน ห้าสิบ บาทนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับถ้าเกิดรวมภาษีมูลค่าเพิ่มก็ ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ ก็ปัดทศนิยมขึ้นเป็น ห้าสิบสี่ บาทนะครับเพราะฉะนั้นท่านมีเงินในระบบ ห้าสิบสี่ บาทท่านก็กดสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับวิธีการกดสมัครก็กดดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน แปดสามหนึ่ง ดอกจัน แปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกหลังจากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการสมัครนะครับ ย้ำวิธีการสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับกดดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน แปดสามหนึ่ง ดอกจัน แปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับกับโปรโมชั่นโปรดีแทค โทรไม่อั้นเบอร์ ดีแทค ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน เจ็ด วัน เพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับอ่าเป็นโปรโมชั่นตัวหนึ่งนะครับที่ถือว่าคุ้มสุดๆเลยทีเดียวนะครับก็ตกเฉลี่ยวันหนึ่งก็น่าจะสักประมาณ เก้า บาทกว่าๆมั้งนะครับสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับก็ถือเป็นโปรโมชั่นที่ถูกนะครับสำหรับท่านที่ใช้โทรในเครือข่าย ดีแทค ด้วยกันนะครับก็สามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสามอ่าขออภัยเริ่มใหม่นะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันแปดสามหนึ่งดอกจันแปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับเพียงแค่นี้ท่านก็ได้ใช้โปรโมชั่น โปรดีแทค โทรไม่อั้นเบอร์ดีแทค ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน เจ็ด วันเพียงแค่ ห้าสิบ บาทกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับการใช้โปรโมชั่น โทรในเครือข่าย ดีแทค ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ห้าสิบ บาทด้วยก็แล้วกันนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ